อ่ะบอกกู บอกหน่อย
เบิด
บอกเลยเถอะ เออถึงไหม ห้ามเลยแต่เออเลือดเลย
ยิง เพราะฉะนั้น
เอาปัดเลย เอาเปิดคลิปเปิดภาพมากะ อยู่กับแต่งตัวแบบนี้เนาะ มื้อนี้เฮาก็สิ
ว่า
พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปหาหน่อไม้นำกันเด้อเอาก่อนอื่นก็ต้องกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ป้าลุงเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดีเด้อ
สบายดี
มื้อนี้เฮามากันสามคนสิพา ป้าลุงพ่อแม่พี่น้องไปหาหน่อไม้นำกันเด้อไป ไปย่างแบบนี้ ใกล้สิฮอดมงจุดหมายแล้วจุดหมายปลายทาง นี่สิมงพูดมงมงนี่มงนี่ให้สิเข้าไปหาหน่อไม้เนาะหาหน่อไม้ใกล้ๆเฮือนใกล้ๆซ่านนี่สบาย ไป อ่ะโอเคฮอดแล้วฮอดก่อนหน่อไม้แล้วไปย่างมัน ว่าน้อยรีก่อนหน่อไม้นี่เนาะ ไป ก่อนหน่อไม้น้อยก็ได้หน่อไม้น้อยบ่เป็นหยัง ไปไป ถึงสิน้อย อึบ อึบนี่แน่ นี่น้อยก็งามเลย นี่นี่ <coughs> ได้บ่ อึบ เออ นี่ งามอยู่ หักเอาหักเอา อึบเออ นี่ ได้แล้วซ้ำซีโน เจาะตรงกระยังก่อนนะ นี่ เน่าแล้วตัวนี้อ๋อเน่า
แลไปไปเราเลยรักกันบ่
เธอได้รักง่ายไหมกระโดด ป้าสำนีก็เอาน้อยพูดบ้า ไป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  ป้านี่แห้ง
ได้เลย
อันนั้นยังพอพอได้
ไอ้ไทยเลย
อันนี้แห้งพอเลย อย่าเอาได้ได้น้อยดีนะ เอาบ่ได้น้อยน้อย
เปิดเรืออ่อนเลยมาใส่
เฮาเฮาแกงไข่นี่บ่ได้แกงบ่หรือสิต้มบ่ออกตัวนี้ละบัดนี้
ตัวบางอะไรฮะ
อืม หาหน่อไม้ได้แล้ว ก็อันนี้ได้ไปแล้วสี่หน่อห้าหน่อเนาะ อ๋อเขาก็งามเนาะ นี่เข้าทางนี้เข้าหาหน่อไม้นี่เนาะ เข้าหาก้อนนี้ก่อนเนาะ ไปไป อู้ก้อนนี้ หักหน่อไม้ก่อน นี่ อี นี่นอนหนึ่ง ปะมุดแน่แน่ได้เลยบังในหัน นี่นอนหนึ่งนี่ หักเลย นี่ อึบ อ่า อึบ อึบ นี่ หาหาแต่หน่อไม้แดงๆและยามนี้ บ่มีหน่อไม้งามๆ ไปดีเตย
สวัสดี
คุณเนี่ยก่อนหน่อไม้ ไปไป นี่ปอหน่อไม้มีหน่องามๆพุ่น อยู่พุ่น ให้เพิ่นไปเอาก่อน เขานั่งเดี๋ยวนี้ ว่าเขาถ่ายคลิปอยู่ นี่หันหันแน่บัง แรงมันนี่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  อ้าวอยู่เทิงพุ่นก็มีหน่อไม้แหละ อยู่นี่นี่นี่ เพราะหน่อไม้อยู่แนงแนงหน่อไม้แนงกัน อืม
นั่นแหละ
อืมอืม อึบปะมา อันไหนแน่บังเกินทำ มามามาเซ็ง มันแท้บังตะกูวะ
ออกหนึ่งทาง
ทำนู่นบ่ เหรอ
โอเคโอเค
แต่ตัวทำมาบังอะกี้อะ
น่ะ
ในบังใบนี่
ไหน
อืม ตะการกี่บังในจาในถึงนั้นก่อนเอาก็ได้ เปิดขาขับอันเอาหน่อไม้แนง เป็นหน่อไม้แนงแนงหน่อไม้หน่อไม้แนง อึบออกไปหันมาแล้ว เข้ามาขอนี่แหละบัดนี้ อู้ปุ่นปุ่นปุ่นก็หน่อไม้เลย ปุ่น เดี๋ยวเข้าไปก่อน ปลดกระยังไว้นี่ก่อน นี่หน่อไม้เลย
ไอ้มึงกะวิ
อึบหน่อมีมีหน่อหน่อนี่มีหน่อไม้เบิ่งเอาหน่อไม้ก่อน อึบเสียไว้มองนี่ก่อนเดี๋ยวสิหักหักหักหน่อไม้ก่อน หักหน่อไม้แนงอึบ เดี๋ยวหักหน่อไม้ก่อนเด้อ โอ้ย อึบ นี่เมืองกะวักนี่ครับบังใบบังอะไร หน่อไม้สูงนี่ นี่
เอ็ดหอยฉันใส่
หน่อไม้นี่ เจ๊ก็เออไอเจ๊อ่ะ นี่พี่น้อง ไว้มึงนี่ก่อน เออหักหักทางเจ้าฮันเดะสบาย มีมีแต่หน่อไม้จะหักเลยเด้อ อันนี้ก็หน่อไม้เซ็ง อึบอึบอึบ อึบ นี่ หน่อไม้น้อยๆนี่ นี่ หน่อไม้ใหญ่เพิ่นได้ เตยได้ น้องเตย ใบเตย น้องใบเตย นี่ <coughs> เป็นหวัดเอาไปทางใดก็ไอตลอดนี่ อึบ จะเห็นเขาหรือบอกเพราะว่าเขาตั้งกล้องเอาไว้แต่หาบางแต่ทำเสียใจแม่แต่แต่ทำแต่ เดี๋ยวสิไปตั้งกล้องไว้ทุกคนได้ปมมีประดาเนี่ยตั้งกระยักเคียบัก นี่ ป๊อบบางคนใดนี่ป๊อมีแต่น้อยใหญ่ๆนี่ใส่มันก็ยังเซงหัน เซง นี่ได้ สี่ห้า ห้านั่นแหละสี่ห้าห้ากอแล้ว กอ เห็นบ่ เห็นบ่
ได้ละอ้อเฮาเปล่าเสีย
ใส่
เดี๋ยว
อึบหาหน่อไม้ก่อนนี่ก่อนเข้า มาค่อยเข้ากันได้ มีบ่ โอ้มี คนหาก็ห่างกันไป อึบ อึบ นี่พอเดียว บ่เป็นหยังไป ไปกันต่อ อึบ เออ
นั่นแหละเออนั่นชวนถูก
ป้าเขาเพิ่น งามแฮะ อืม จังไดล่ะบัดนี้ โบนั้นไป ทางนี้สบายกว่าตั้งเยอะ เขานี่งามแฮะ เขาเขาหมดสุกแล้วยามนี้ เขาจนก็สุกแล้ว จนล้นหมดแล้วสิว่าจนว่า อึบอึบกล้องสิสั่นๆนะเด้อ อดใจเบิ่งอดใจฟัง ไปก่อน
นี่อยู่นี่ตอนนั้น
หาหาต้นแมงแมงหยังก่อนหาต้นแมงอันนี้ก่อน หาแมงอิหยังก็นี่ ถ้าเราเพิ่นแมงหยัง แมงแคงงั้นก็ไปหมดจักแมงหรือบ่ จักแมงอิหยัง นี่จักภาษาลาวเอิ้นแมงอิหยังนี่ผู้ใดรู้คอมเมนต์มา นี่นี่
น่ารักนะ
บ่เพิ่นได้หน่อไม้ อู้ขาวแห้งนี่เนาะ เอาใส่มันก็ยัง สิพอแล้วเนาะส่ำนี้เนาะ หาได้แป๊บเดียวหาแมงอันนี้ก่อน หาเบิ่งหาเบิ่ง บ่ขอหน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้อึบอ่า มีแต่หน่อไม้อยู่ก่อนนี่ นี่ <coughs> นี่
อุ้ย
อึบ อึบอ่านี่หน่อไม้
อืม
หน่อไม้
ใช่
จับ ใส่ได้บ่ นี่เพิ่นได้ได้เลยตัวนี้
สิสิสิอุ้ย
อืม
ที่ที่เสียบางใบ
เออใหญ่อีหลีตัวนี้เนาะ
นี่นี่ก็ง่าย
อ่า เอาเอา เอาเบิด
อุ้ย
ใหญ่บ่
กาเอาแต่แต่
ต่อขี้ได้เอาไปยัง
ต่อตา
เดือ งามก็เอาบ่ นี่ทำไมหักหักหัก หักเอาหักเอา
ไหนก็เอา
อืม เอาแต่ตัวมันงามๆและเอองามและตัวนี้ ฟังเสียง นี่ มาคิดแต่เปล่าแหม หักหน่อไม้ครับ ไปไป โอ้แถวนี้หน่อไม้หน่อไม้ แต่หมดคนเพิ่นหักเอาเลยแถวนี้ได้ นี่ เออแน่บางตะกูหันเออเซ็งเอามากี้ นี่หน่อไม้ หักเอาก็ได้เนาะ
ทำไม นาง
หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้นั่งก็ไปหมด นี่ ป้ามันตะเอาไว้แล้วตัวนี้
เอา
ก็ขุดเอา คันเฮ็ดแบบนี้มันตะเอาไว้ได้เซ็ง
นี่ เอาบ่
เอาเอาเอานี่นี่ เอา ใส่
บ่
ไปฮะ เป็นบกก่อนอะไรอยู่นี่ก็ไป จันหาน้ำหาแมงอันนั้นต่อ อึ๊บนั่นก็แมงแมงโอ้ย
ลมแล้ว
ยืนนี่เป็นยัง เป็นยังได้ปะเป็นยังเนาะ ไปไปไป ไปไป เอ้ยเห็นบ่หน่อไม้ทางหัน บ่มีแต่หน่อไม้นั่ง
โอ้ยใช่เลยยังที่ฮั่น
<coughs> บ่
โอ้
โอ
เฮ้ย้
คักแห้ง
อืม
ปับมักซิบ ปับมักซิบเลยงานนี้
เอาเอา เอาเตะเตะยังเตะ ตัดเขาเดิน
เออพี่น้องเอ้ย
ไปลูก
อืม
ไปเดี๋ยว
ใส่หมวกยังก่อน งานนี้ต้องปั๊มมักซิบแน่นอน หักมันก่อน
เฮ้ย
นี่ ใส่อยู่ก็ยัง
อืม ลายเลย
อืม
นี่
นี่นะ หักเลยตัวนั้นก็ได้ โอ้มีแต่หน่อไม้มันนั่งเนาะหน่อไม้นี่ หน่อไม้หน่อไม้ตะกูเด้อนี่ ภาษาเขาเอิ้น
เลย น้ำมายั่ว
นี่หน่อไม้เอาไว้หน่อไม้หน่อไม้อากี้นี่หน่อหน่อไม้โจจิกะ
ทำไมตะยึกรวน
เอาเอาบังรวนนี่เนาะหน่อไม้รวนภาษาลาวเอิ้นหน่อไม้สุก หน่อไม้ต่ำหน่อไม้สูงมีแต่หน่อไม้ต่ำต่ำ
เฮ้ย
มีหน่อไม้สูงงามนี่นี่ไปหาเบิ่งแมงอันนี้
เอา
<coughs> อยู่ต้นนี้ก่อน เจ็บคอ มีบ่มีบ่มีบ่ แมงเอ้ยแมงเอ้ยจะอยู่ไส เมื่อเมื่อยงยงระยองมันกลับมันกลับเสกนี่ บ่แม่น ระยองภาษาเอิ้นภาษาลาวเอิ้นยุงเด้อถ้าผู้ใดบ่ฮู้ระยองนี่ ระยองแปลว่ายุงเด้อ ผู้ใดอยากฮู้ภาษาลาวเทิงเดี๋ยวเฮาสิสอนให้เด้อผู้ใดอยากฮู้ก็คอมเมนต์มาเอิบ มาว่าให้เว้าแนวใดแนวใดเดี๋ยวเฮา สิ
บังแล้ว
บอกเด้อยังบ่ทันได้เบิ่งเลยตอนนี้
เดี๋ยว
หนอนี่ยังบ่ทันได้หาเลย ใครว่าจักหน่อยก่อนหาใครว่า หาแมงอันนี้ก่อนใครว่า นี่จะคุมอีหยังเนี่ย นี่
นี่
ไปกลับแล้วบัดนี้
นี่เห็นปุ๊บนี่
เห็นปึ๊บบ่
เออ
เห็นปึ๊บเฮ็ดเฮ็ดเขา เขาอีหยังก็เขาโตเขาตำหั่น เมื่อยังบ่ทันได้ฮอดไส มาเบิ่งโป่งเลยล่ะโป่งแมงอันนี้ล่ะ
นี่
เป็นคุม แอบไปบ่ได้มันเป็นคุมเมื่อแล้วบัดนี้ อึบอ่าพุ่น บรรยากาศก็ดีแฮงอยู่นี่ ป้าไปทางนี้ก็บ่ได้ไป หาแถวทางนี้ หาทางเมืองแล้วบัดนี้ หาวังเนี่ย อืมเมื่อทางนั้น เอาโดดโดดโดด
ตาย
อืม โดดโดด ไป
อุ้ยบัก
หาตัวนี้หา ว้าหน่อย
บ่ไอเด็กดีเลย
เจอทางไหนไป หาทางนี้ก็
ไม่ราเลย
ไปไปเอาแต่แถวนี้เห็นแหละ อึบ
เอาในกระมัวเลย
อึบ เออลมลมลม
เอาโอ้โอ้โอ้
โอ้ยลม ลมกับตุยเมื่อกี้นี่ สิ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  หน่อไม้หน่อไม้ไล่บ่ หักเอาหักเอาหักแล้ว
เจ้า
เจ้าแม่น
เออ
ไปหักหน่อไม้แล้วแบบนี้น้อย อึบอ่า
มาถ่าย มา
อืม
เอาไม้ครับ
อืม
เบิ่งนางใบเตย
แบบนี้แหละบ่ได้เฮียนบ่ได้เพราะว่าพักพักเรียนแล้วก็ไปหาหน่อไม้ ส่วนหลายในคลิปก็เห็นแต่อยู่เรือน อันนี้ไปหาหน่อไม้ ไปหาอยู่แต่บ่ได้ถ่ายคลิป ไปหาก็ได้นี่และที่ถ่ายคลิป เป็นครั้งแรก นี่มันครั้งแรกหลายเทื่อแล้วเขาถ่ายแต่ถ่ายไปหาหน่อไม้ผู้เดียวนะครับ ครั้งแรก อึบอึบ อึบ นี่ หน่อไม้ก็โคตรลายเลย อึ๊บ อึ๊บมา นี่ก็สิขึ้นคอมันแล้วอะไรบะ เพิ่มแพะบ่
ห้าม
เอา
ท่านจะยกอ่ะ อืม
ไปไอ้ยังปล่อยเป็นเมื่อเลย มีเยอะลายเลย จง เดือดลายไทยบ่ได้ บัดเลย เลือดออกลายแห้งกับซิเมื่อเลยกับ ปะจูเลย
No.
เจ็บแฮง เฮ็ดทำไมก่อนแล้วก็เมื่อเลย อะค่ะ เกิดอุบัติเหตุบ่คาดคิด ติดยาติดบาดมันดีเลยฮะ มันอยู่มันลึกเลยเด้เพราะว่าไม้มันจุบอยู่นี่ลึกแฮงเนาะ เออเจ็บเจ็บหมดเลย ตอนไม่ทายแต่เราเบิ่งแต่หาม
ตรากด้านต้นห้าง
บ่เห็นเลือดละ
ตะบนใจของนั่น
เนี่ยจะบอก ไปเมื่อเมื่อเลย
ไปเมื่อหน่อไม้ก็ลายเลย
เอาปัดเลย เอาปัดเลยสิ
เออ